น้อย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 แปลว่าคือตั้งหาเสมอ น้อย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 แปลว่าฝันถึงกันหน้าตัวน้อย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 คือตั้งหากับตัวเท่าอัน
เฮ้ยคุณชีน่านี่ใหญ่ขนาด
น้อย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 กำกำนี้นี่ละสำคัญ
เหมือนที่แม่ซอนยะอื้อเล่นเลย คุณชีน่า ใช่เหรอ คุณชีน่า
เฮ้ยเขามาไงวะเนี่ย
ก็เอา
ไปไปออกไป ออกไป
ไปไหนอะ
ไป
ไปไหนอะ
ออกไป
เออ
ไปนะไปให้ไกลๆที่เนี่ยเข้าได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น
หล่อมาก ขอบใจเนอะ
ถ้าอยากเป็นสมาชิกฟิตเนสนะ บอกพี่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะทำสมาชิกให้
โอ้ย เฮาบ่ได้อยากเป็นสมาชิกฟิตเนส แต่เฮาอะ มาหาคุณชีน่า
อุ๊ย รู้จักคุณชีน่าด้วยเหรอ
ไอ้ก็รู้จักคุณชีน่าใช่ก็
ก็คุณชีน่าเป็นเจ้าของที่นี่ทำไมฉันจะไม่รู้จักล่ะแล้วเธอเป็นเพื่อนกับคุณชีน่าเหรอ
ใช่จ้ะ ไอ้บอกเขาได้ก็ว่าบ้านคุณชีน่าอยู่ที่ใด
อืม ก็ได้ก็ได้ แต่ ขอพี่จุ๊บทีนึงนะ จุ๊บแบบเนี้ย
อยากจะอี้ผิดผีขนาด
เอ้า ก็ถ้าน้องอยากได้ที่อยู่ของคุณชีน่า น้องก็ต้องยอมให้พี่ผิดผีนะ อยากได้หรือเปล่าที่อยู่คุณชีน่า
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว ถ้าเฮายอมอ่ะ ไอ้ต้องบอกเฮาจริงๆนะ
แน่นอนตุ๊ดสาบานได้
เข้ามา
จะจูบแล้วนะ จะจูบแล้วนะ
พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโม
เฮ้ย พี่อ่ะไม่ชอบบังคับฝืนใจใครแต่เห็นแล้วมันน่าสงสารงั้นรอแป๊บนะ เดี๋ยวพี่จะเอาที่อยู่ของคุณชีน่ามาให้
ขอบใจเนอะไอ้ ขอบใจเนอะขอบใจ เอาจะอีก อ่ะ
ให้จูบจริงๆเหรอ
ไปเอาตีอยู่มาได้แล้วไป
<laughs>
ปะปี้ปะปี้ขำอะไรอะคะ
อ้าวป้าพี่ดีใจอ่ะป้าพี่ดีใจ ทีนี้เนี่ยยายคุณหญิงนั่นจะต้องพูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> พยาบาลลูกสาวผมท้องลูกสาวผมท้องแล้ว <laughs> ลูกสาวผมท้อง
ปะปี้
<laughs> นี่อ้าวไม่ดีใจเหรอ ไม่ดีใจเหรอ
ดีใจ <laughs> ชีน่าทำกับหมูชีน่าทำกับหมูคนเดียว
ชีน่า <laughs> ปะปี้รู้ว่าหนูดีใจแต่ มันมากไปไหมพอได้แล้ว หรือไงพอได้ยัง
พอแล้ว
<laughs> ไอ้เรื่องดีๆแบบนี้เราต้องขยาย
งั้นเราเอาใบรับรองแพทย์ไปที่บ้านหมูเลยไหมคะปะปี
โอ้โหใบรับรองแพทย์เนี่ยมันง่ายไป ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับผมนำชัยครับ ครับโอ้โหอยากให้ลงฉบับเช้าเลยครับไอ้เรื่องดีๆแบบเนี้ยนะผมเนี่ยอยากจะประกาศให้โลกได้รู้ <laughs> โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ลูกสาวปาปี นี่นะตราบใดนะยายคุณหญิงพยูนนั่นอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าเมื่อไหร่แล้วก็มันจะต้องกาก เอาเลือดออกมา
ปะปี๊น่ารักที่สุดเลยค่ะ
เพื่อลูกสาวปะปีแล้วปะปีทำได้ทุกอย่าง
ตั้งแต่เป็นสาว
เป็นจะไดป้อจายชอบหอมแก้มเฮากันจัง
ถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปออดออดซอ
พี่สาว
กับไข่อะพาไปนั่งจู
นี่บ้านเลขที่ 79/4243 ป่ะจ๊ะ
ใช่ ถูกลวนลามจะทำไงดี
พี่สาวจ๋า
อาจีปุ๊บ
พี่สาวพี่สาว นี่บ้านคุณชีน่าใช่ก็
ตัวเองมาคุณจีน่าเหรอ
จ้ะ
ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
เฮาชื่อจาเซ
จะเซ อ้ายชื่อเก๋มากอ่ะเขาชื่อแมวนะ
แมว
จะเซ แมวจะเซ แมว ตัวเองชื่อมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
คุณชีน่าอยู่ก็
หวัดดีเขาก่อนสิ
สวัสดีจ้ะ
ไม่ใช่หวัดดีตรงนั้น หวัดดีตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีจ้ะ
ว่าตัวเอง
ดื่มไม่หมดเลยนะลูกนะช่วงนี้ลูกต้องบำรุงเยอะๆหลานของบับปีออกมาจะได้แข็งแรงฉลาดฉลาดเอาให้หมดเลยลูกเอาให้หมดเลยบำรุงเยอะๆ
คุณทีน่าขา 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 มีคนมาหาค่ะ
คุณชีน่า
เฮาก็อยู่กันคนละฝั่ง
คุณฟ้าแต่งงานกับผมนะครับ
และเฮาก็อยู่กันคนละฟ้า แต่โลกบ่เป็นอย่างเคย เปลี่ยนแปลงไปเมื่อเฮาได้สบตา